ครับ สวัสดีครับ วันนี้ FBK Channel นะครับ ก็จะมา ทำทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ Google Form นะครับ เมื่อเราสอบนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องมา ดึงข้อมูลจาก ฟอร์มนะครับ จาก Google Form เป็น Excel นะครับ แล้วนำมา tally ข้อมูลนะครับ เป็นรายห้องนะครับ ซึ่งถ้าเราสอบจำนวน 6-700 คนต่อระดับนะครับ ก็ เราก็จะต้องมานั่งแยกแต่ละคอลัมน์นะครับ แต่ละ ห้องนะครับ แยกออกเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะครับ ในที่นี้นะครับ การใช้นะครับ Google Form นะครับ เราก็สามารถแยกเป็นรายห้อง อัตโนมัติได้เลยนะครับ ในระหว่างสอบนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราสอบผ่านมาแล้ว เราก็ยังสามารถใช้สูตรนี้ได้ ในชีตนะครับของ Google นะครับ เราก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการเขียน สูตรไว้ก่อนนะครับ เขียนคำสั่งไว้ก่อนนะครับ ในระหว่างการสอบมันก็จะแยกห้องอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ ลุยกันเลยนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ ทำไว้แล้วนะครับ ได้ นำ ข้อมูลนะครับที่นักเรียนนะครับได้สอบมาแล้วนะครับในวิชาภาษาไทย นะครับ ซึ่ง นักเรียนผู้สอบก็ประมาณ 500 กว่าคนนะครับ500 กว่าคนนะครับ500 กว่าคนนะครับ ก็สอบมานะครับ ก็มีการวัดผลไปแล้วนะครับ คะแนนเฉลยออกมาด้วยนะครับ ซึ่งใน Google Form มันก็จะมีเฉลยไว้ด้วยอยู่แล้วนะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่อะไรอย่างไร ที่ต้องปิดรายชื่อไว้นะเพื่อ ป้องกันสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ของ ผู้เรียนนะครับ ก็ นำมาทำให้ท่านดูนะครับว่าเราสามารถแยกห้องอัตโนมัติได้เลยนะครับ เราสามารถแยกเป็นห้องอัตโนมัติได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเพิ่มชีตก่อน นะครับ ในที่นี้นะครับมีทั้งหมด 2/1 ถึง 2/13 นะครับ 2/1 ถึง 2/13 นะครับ ชีตที่1นะครับเป็น 2/1 แล้วกันนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น 2/1 นะครับ ชีตที่2เป็น 2/2 แล้วกันนะครับ rename นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ rename 2/2 อันนี้ก็เป็น 2/3 นะครับ ต่อไปก็เป็น 2/4 ทำสำเนาตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น 2/5 อย่างนี้ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะลุยกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับการตอบแบบฟอร์มนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่เวลาเราอ่านค่าต้องเป็น ค่าการตอบแบบฟอร์มนะครับ ต้องเป็นชื่อนี้นะครับ ถึงจะอ่านค่าได้นะครับ มาที่ ในการตอบแบบฟอร์มนะครับก็จะมีจำนวนเยอะๆอย่างนี้เราจะแยกห้องทีเดียวตุ้มเดียวเลยนะครับ แยกเป็นห้องนะครับ ไม่ต้องมานั่งซอสข้อมูลทีละห้องทีละห้องนะครับ เราเลยใช้คำสั่ง ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมได้สร้างห้องนะครับ ทีละห้องไว้แล้วนะครับ 2/1 2/2 2/3 2/4 แล้วก็ 2/5 นะครับ ที่ทำคลุมดำไว้อย่างนี้ เพราะว่าป้องกันเวลาเรา ดึงข้อมูลมาแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเห็นชื่อนักเรียนนะครับ ชื่อของผู้เรียน นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ ในที่นี้เราไปกดอยู่ที่ช่อง ชีต 2/1 นะครับ ช่อง A1 นะครับ ผมมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ Query แบบฟอร์มนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่ กด Ctrl C แล้วเมื่อกี้นะครับ กด Ctrl C กด Ctrl C แล้วมากด Ctrl V ได้แล้วครับ นะ แยกออกมาแล้วครับ นะ เท่ากับ Query การตอบแบบฟอร์มคือมาอ่านตรงนี้ครับ มันจะอ่านข้อมูลการตอบแบบฟอร์ม 1 เห็นไหมครับ การตอบแบบฟอร์ม 1 ช่อง A 1 ถึง G นะครับ ช่อง A 1 ถึง G A 1 ตรงนี้ครับ ประทับเวลาถึง G นะครับ G ก็คือช่อง ถึงคอลัมน์นี้ครับ ถึง G นะครับ G คือเลขที่นะครับ เราไม่เอาข้อมูลของ การตอบคำถามมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ดึงมาด้วยนะครับ เอาแค่ข้อมูล A ถึง G ถึงเลขที่ก็พอนะครับ เรามาแค่นี้นะครับ ได้แล้วครับ 2/1 ก็แยกออกมาแล้วครับ แต่มันจะไม่เรียงเลขที่ให้นะครับ ในส่วนของการเรียงเลขที่เราจะไปดู episode ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะได้ จำนวนนักเรียน ขออภัย ก็จะได้แยกห้องเรียนออกมาแล้วครับ จากนักเรียน 500 กว่าคนนะครับ แยกออกมาไปแล้ว 2/1 2/2 ครับ ผมได้ทำคลุมดำไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ กด Ctrl C แล้วมา Ctrl V นะครับชีต2/2กด A1 เหมือนกัน Ctrl V นะครับ Ctrl V ขึ้นแล้วครับ แต่เราต้องเปลี่ยนอะไรครับ ตรงนี้มันก็ยังมาโชว์2/1เหมือนเดิม ให้เราเปลี่ยน ช่อง นี้เป็น2/2นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ เปลี่ยนดึงข้อมูล2/2ออกมาหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดึงข้อมูล2/2มาแล้วผมก็จะปิด นี่ตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะดึงข้อมูล นะครับมานะครับ ทำไมมันต้องดึงข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ คอลัมน์ F นะครับ การตอบแบบฟอร์มที่คอลัมน์ F เป็น การตอบแบบฟอร์มที่คอลัมน์ F เป็นชั้นครับ เราจะอ่านที่ชั้นเรียนเห็นไหมครับ เราก็ต้องไปดูที่ชั้นเรียนก็คือ F นะครับ2/2 2/2เห็นไหมครับ ดึงออกมาหมด แล้ว2/3ล่ะทำได้ไหมทำได้ครับ ก็แต่ว่าตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนชื่อการตอบแบบฟอร์ม 1 ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนชื่อการตอบแบบฟอร์ม 1 เป็น student 1 หรือ data 1 อย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น data 1 เหมือนกันนะครับ ถึงจะอ่านค่าได้นะมันถึงจะอ่านค่าได้ ต่อไป2/3ครับ เมื่อกี้ กด Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V นะครับ มันก็จะอ่านค่านะครับ A 1ถึง G นะครับ คอลัมน์ G แล้วก็คือเลขที่นะครับ ถึงเลขที่ นะครับ แล้วก็มาอ่านค่าที่คอลัมน์ F นะครับ คอลัมน์ F นะครับ ในช่อง ฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ครับ2/1เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้มันก็จะอ่านค่าแค่2/1เราต้องอ่านค่าเป็น2/3เพราะอยู่ที่ชีต2/3เห็นไหมครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เปลี่ยนให้เราแล้ว2/4นะทำได้ไหม ก็กด Ctrl V เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดไปนะครับ เราจะเห็นชื่อนักเรียน ผมขออนุญาตไม่กดนะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ 3 ห้องนะครับ ก็ ที่ให้รู้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเท่ากับ query Q U E R Y นะครับ ในวงเล็บนะครับ แล้วเครื่องหมาย ฟันหนูการตอบแบบฟอร์มนะครับ1เห็นไหมครับ ชื่อของชีตที่เราจะอ่านนะครับ แล้วเครื่องหมายฟันหนู แล้วเครื่องหมายอัศเจรีใช่ไหมครับอัศเจรี แล้วก็ต่อตามด้วยอะไร range นะครับ ที่เราจะอ่านค่าช่องนี้นะครับ ช่องการตอบแบบฟอร์ม แล้วก็ double quote นะครับ double quote ตามสูตรนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ ท่านก็จะได้เห็น นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ สูตรนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไว้ท้ายคลิปนะครับ เอาที่ คำอธิบายคลิปนะครับ ก็อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ให้ทุกท่านไปก๊อปได้ดู ก๊อป สูตรได้เลย หรือก๊อปคำสั่งได้เลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับช่อง FBK Channel นะครับ ก็ขออนุญาต ขอบคุณนะครับ ฝากกดแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ